สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ การปลูกทุเรียนพันหมอนทองนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูว่าผมมีวิธีการปลูกอย่างไรนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ปลูกไปแล้ว สามสิบ ต้นและรอดทุกต้นนะครับ แล้วมาดูกันว่าวิธีของผมเนี่ยปลูกแบบไหนทำไมต้นทุเรียนของผมถึงรอดนะครับ ไม่มีตายเลยนะครับ ต้นทุเรียนที่ผมเพิ่งปลูกไปเนี่ยอายุแค่หนึ่งเดือนเองนะครับ รอดทุกต้นเลยนะครับ ส่วนวันนี้ที่ผมจะมาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยมาปลูกทุเรียนให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้บริเวณนี้ใช่ไหมครับมันยังสามารถปลูกทุเรียนได้อีกหนึ่งต้นนะครับ ได้อีกหนึ่งต้นเลยนะครับเนี่ยซึ่งผมเสียดายนะครับ ผมก็เลยอยากจะปลูกอีกสักต้นหนึ่งนะครับ ทีนี้วิธีและขั้นตอนการปลูกทุเรียนเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกัน แต่ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนหรือวิธีการที่ผมใช้ในการปลูกทุเรียนเนี่ยก็ฝากกดนะครับไลค์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่พลาดนะครับ คลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยคือในอนาคตเมื่อทุเรียนผมให้ผลผลิตเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมที่กดติดตามกดไลค์เนี่ยและได้ดูคลิปของผมอยู่เรื่อยๆ แล้วอยู่แล้วเนี่ยแต่ถ้าผมมีคำถามถามอยู่ในคลิปนั้นๆ และถ้าท่านผู้ชมตอบถูกได้ไวหรือตอบได้ก่อนใครอย่างเงี้ยครับ ผมก็อาจจะมีการสุ่มแจกทุเรียนให้ได้ไปกินกันนะครับ โอเคครับ มาดูขั้นตอนในการที่ผมปลูกทุเรียนกันเลยครับ ขั้นตอนแรกดูนี่นะครับ ผมได้เตรียมดินไว้กองดินเห็นไหมครับ กองดินนี่ทำไมผมต้องเตรียมกองดิน ถามว่าทุเรียนสามารถปลูกในพื้นที่ ที่เราไม่ต้องทำเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรโคกทุเรียนได้ไหมทำได้หรือเราขุดหลุมบริเวณหลุมที่เราไม่ต้องมีโคกเนี้ยได้ไหมทำได้นะครับทำได้แต่เราต้องดูพื้นที่บริเวณ ที่เราจะปลูกต้นทุเรียนด้วยว่ามันเป็นพื้นที่ที่น้ำสามารถที่จะขังหรือเปล่า ถ้าเป็นพื้นที่น้ำขังนะครับ ผมไม่แนะนำให้ขุดหลุมปลูกนะครับ ไม่แนะนำให้ขุดหลุมปลูกนะครับ แต่เอาชัวร์เลยดีกว่านะครับทำโคกทำโคกนี่คือชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่ต้นทุเรียนจะรอดมีโอกาสรอดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอเคนะครับ ดังนั้นวิธีของผมก็คือผมจะทำโคกนะครับทำโคกทุกครั้งที่ปลูกทุเรียน แล้วก็ ถ้าเกิดพื้นที่ของเรามันไม่เป็นพื้นที่ที่น้ำขัง เราก็ไม่ต้องทำโคกใหญ่แค่นั้นเองเนี่ยอย่างของผมเนี่ยพื้นที่ไม่น้ำขังผมก็เลยทำโคกเล็กๆแค่นี้นะครับ และทำได้จริงนะครับ เพราะว่าต้นทุเรียนหน้าบ้านผมก็ทำโคกแค่นี้เอง ทีนี้เมื่อเราได้เอาดินมาถมๆไว้ให้เป็นเป็นเป็นนูนๆแล้วนะครับ เราก็มาเกลี่ยดินให้มันเป็นรูปทรงซาลาเปาแล้วกันเขาเรียกว่ารูปทรงซาลาเปานะครับอืมเพื่อที่จะทำการปลูกทุเรียนแล้วนะครับเนี่ยผมอย่างนี้แหละประมาณรูปทรงซาลาเปานะครับ จากนั้นทำไงต่อก็ขุดหลุมได้เลย ขุดให้ได้ขนาดพอดีกับให้กึ่งกลางนะครับ ให้พอดีกับเขาเรียกว่าต้นทุเรียนที่เราอ๋อได้เตรียมไว้นะครับ ขุดลงไปความลึกและความกว้างให้เท่ากับต้นทุเรียนที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาดินเนี่ยตรงนี้เก็บไว้เอาไว้ประกบโคนต้นทุเรียนครับ นะครับขุดไป นะครับ เราก็วัดเลยว่าต้นทุเรียนของเรา เนี่ยอย่างนี้ยังไม่พอนะครับเราก็ ขุดลงไปอีก นะครับ จนให้มันถึง ความสูง ของต้นทุเรียนเรานะครับที่เราเตรียมไว้ต้นทุเรียนพันพันหมอนทองที่ผมเตรียมมาเนี่ย นะครับมันสูงประมาณนี้ใช่ไหมผมก็ต้องขุดให้มันลึก เท่ากับความสูงของต้นทุเรียนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับให้ ให้ดินของของถุง ต้นทุเรียนเราเนี่ยที่อยู่ในถุงต้นทุเรียนเนี่ยให้มันพอดีกับ รอบบริเวณ นะครับรอบบริเวณโคกทุเรียนของเราไม่ให้มัน ไม่ให้ดินโคกทุเรียนเราเนี่ยปิด รากที่อยู่บนต้นทุเรียนนี้นะครับตรงต้นทุเรียน โอเคครับเมื่อเราได้แล้วจากนั้นวิธีสำคัญและทีนี้ขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้ทุเรียนเรารอดหรือไม่รอด นะครับก็คือการ นี่ครับ จะเอา ต้นทุเรียนออกจากถุงนี่แหละสำคัญ นะครับสำคัญที่สุดเลยเพราะเราจะต้องกรีดถุง นะครับจากนั้นเราต้อง ไม่ให้ดินเนี่ยดินที่อยู่ในต้นทุเรียนเนี่ย ดินในนี้นะครับแตกออกเลยนะครับต้องให้ดินอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น ผมมีวิธีการอยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงไม่ให้ดินแตกเลยแล้วก็วิธีการกรีดถุงนะครับเราก็ กรีดให้ระวังอย่าให้โดนรากทุเรียนนะครับสำคัญมาก นะผมจะใช้วิธีนี้นะครับเพื่อให้ให้ความคมของมีดเนี่ยมันอยู่ข้างข้างนอกนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดเอาเอามีดไปข้างในมันก็มีสิทธิ์โดนรากใช่ไหมครับ นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะใช้ความคมของมีดเป็นแบบนี้ ที่จริงมัน ทำได้ไวกว่านี้นะแต่ว่าผมก็ต้องระวังไม่ให้มันโดนสาเหตุที่ไม่ให้โดนรากฝอยเพราะว่า ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันจะยิ่งรากหายไปเยอะมันก็ยิ่งทำให้การเจริญเติบโตเนี่ย ช้าลงถูกไหมครับดังนั้น ต้องค่อยๆไปนะครับใจเย็นกับมันหน่อย ถามว่าสามสิบต้นใช้เวลาปลูกนานไหม มันก็ไม่นานครับต้นหนึ่งก็ไม่เกินสิบนาทีแล้วค่อยๆปลูกไปครับที่ผมปลูกนะครับนี่ต้นหนึ่งก็ใช้เวลาอยู่แต่จริงๆเราสามารถเตรียมได้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าผมแค่ เอ่อมาทำคลิปให้เห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยจนถึงปลูกเสร็จนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเห็นแบบนั้นนะครับ อ่า โอเคนะครับ ใกล้แล้วครับ กรีดไปเลยนะครับไม่ให้โดนรากนะครับต้องพยายามไม่ให้โดนราก อย่างนี้ไม่โดนรากแน่นะครับเพราะว่าอะไรครับ ความคมมันอยู่ข้างในเอ้ยข้างนอกถูกไหมครับใบมีดโอเคเรียบร้อยนะครับ จากนั้น เราก็เอาถุงทุเรียนออก เอาถุงรากออกก่อน นี่ครับ ค่อยๆนะครับค่อย เห็นไหมครับ ทีนี้ถึงขั้นตอนอีกสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับวิธีการที่เราอู้จะปลูกทุเรียนนะครับ เราต้องค่อยๆดึงนะครับอย่าให้ดินมันแตกนะครับเห็นไหมครับ ดินมันจะแตกได้ไงเพราะรากทุเรียน มันเป็นแบบนี้นะครับมันจะทำให้เรา เอ่อมีโอกาสที่ดินจะแตก อันนี้เขาเรียกว่าทุเรียนรากขดนะครับเนี่ยโอกาสที่ทุเรียนจะเจริญเติบโต ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้ช้าเลยนะครับถ้าเป็นรากขดแบบนี้แต่ผมมีวิธีและขั้นตอนอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไง โอเคนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าทุเรียนรากขดแบบนี้เราจะทำยังไง เห็นไหมครับนี่คือทุเรียนเขารากขดมาจากถุงนะครับขดแบบเนี้ยเห็นไหมถ้าเกิดขดแบบเนี้ย เวลาเราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะขดไปเรื่อยๆทำให้ทุเรียนเนี่ยเจริญเติบโตช้า ดังนั้นวิธีง่ายๆไม่ยาก เราดูรากทุเรียนอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่เราหาเลยมันขดถึงไหน นะครับ ขดถึงไหนครับเราเอาตรงที่เขาตรงนะครับตัดไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวตายนะครับไม่ตายนะครับ ตัดไปเลยนะครับเนี่ยตัดแบบนี้เลยเห็นไหมครับ เราไม่ใช้เราก็ลองไล่ดูอีกว่า ยังมีรากขดอยู่อีกไหม นะครับ เนี่ยมันรากขดมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเค แบบนี้ เนี่ยเราคุยอย่างนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้คือยังไงครับ เห็นไหมครับผมคุยให้ดูเลยนะครับเนี่ย เอาแกบนี่ไปใช้ตรงนี้ได้เลย นี่อย่างนี้คือโอเคแล้วนะครับไม่ขดละ ทีนี้ผมขอตัดอีกนิดนึง ตัดไปเลยอย่างนี้ครับแบบนี้เลยครับกรรไกรไม่ค่อยคมแล้วครับเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วทำยังไง วิธีไม่ให้ดินแตกจากถุงเราใส่ไปอย่างนี้เลย นี่นะครับจากนั้นนี่ครับเทคนิคของผมดินไม่มีคำว่าแตกจากถุงแน่นอน เป็นไงครับ ลูดขึ้นมาอย่างนี้เลย ดินยังอยู่เหมือนเดิมถูกไหมครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นวิธีวิธีหนึ่งที่สำคัญเลยเรามาดูรากฝอยของเขาเราต้องแผ่รากฝอยออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมารากฝอยอย่างเงี้ย เราก็พยายามแผ่ออก นะครับแผ่ออก แผ่ออกเพื่อให้เขาไม่ให้เขาสามารถเตรียมตัวหาอาหาร หาอาหารได้เลยเห็นไหมครับให้เขาเตรียมหาอาหารตามตามนี้ รากฝอยที่มันอยู่ เราลองไล่ดูนะครับถ้ารากฝอยมันอยู่บริเวณเนี้ย นะครับ เนี่ยแผ่ออกนี้ นะครับโอเคประมาณนี้นะครับให้ได้เห็นกันนะครับมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ก็คือแผ่รากฝอยออกมาไว้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กบเลยนะครับ แค่นี้เอง นะครับ กบ ดิน กบเลยครับ นี่ไม่ใช่แล้ว โดยที่อย่างที่ผมบอกนะ เราจะไม่กบจน รากของเขาบนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้รากตรงนี้เขาได้หายใจแล้วก็หาอาหารนะครับเราแค่กบ นะครับประมาณนี้ เห็นไหมครับ อ่าให้ข้างบนเนี่ยนูนไว้อย่างนี้ นะรอบข้างก็ให้มัน slope slope เขาเรียกว่าอะไร slope ลงต่ำลงนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเวลา เราลดน้ำอ่ะน้ำจะได้ไม่ขังโคนต้นนั่นเองนะครับ เรียบร้อย นะครับนี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนที่ผมปลูกใหม่เป็นต้นที่สามสิบเอ็ดนะครับ แค่นี้เอง เปลี่ยนว่าเสร็จจากนั้น ทำอะไรต่อ รดน้ำนะครับ รดน้ำแต่ก่อนจะรดน้ำเนี่ย ผมบอกก่อนผมใช้น้ำขี้เถ้านะครับใช้น้ำขี้เถ้าในการเอามาใช้รดเหตุผลที่ใช้น้ำขี้เถ้า นี่คือขี้เถ้าถูกไหมครับขี้เถ้าถ่าน ผมได้ผสมน้ำไว้แล้ว นี่นะครับ ผสมไปแล้วนะครับนี่เป็นน้ำขี้เถ้าซึ่งผมได้ใช้กับต้นทุเรียนหน้าบ้านไปแล้วและใช้ได้ดีด้วยไม่เชื่อไปลองดูได้จริงๆอ่ะมันใช้อัตราส่วนก็คือว่าน้ำหนึ่งลิตรต่อสองช้อนโต๊ะแต่ที่ผมจะกะเอานะครับในนี้น่าจะได้ประมาณสามช้อนโต๊ะกับน้ำสิบลิตรนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลย สามช้อนโต๊ะ อย่าลืมนะครับอัตราส่วนก็คือว่า น้ำหนึ่งลิตรใช้สองช้อนโต๊ะนะครับน้ำขี้เถ้าด่าง นะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นทำลายครับก็เอามาลดเลย ลดเลยครับ เห็นไหมครับที่ผมบอกว่าทำโคกทุเรียนมันจะเป็นไงครับเห็นไหมน้ำมันจะไม่ขัง เดี๋ยวน้ำจะไหลลง ข้างล่างถูกไหมครับ ไม่ว่าเราจะลดน้ำนานแค่ไหนหรือฝนตกหนักแค่ไหนใช่ไหมครับ หรือเวลาฝนตกเนี่ยเวลาน้ำมันไหลมามันก็โดนโคกมันไม่ไปขังที่โคนต้นทุเรียนแน่นอน นะครับ นี่ก็คือเทคนิคที่ผมใช้ปลูกทุเรียนนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เราทำโคกเสร็จนะครับ เราก็ เอาทุเรียนออกจากถุงที่สำคัญคือรากของทุเรียนเราต้องดูรากของทุเรียนที่เราเอามาปลูกเนี่ยเขาขดหรือเปล่า ถ้าเขารากขดให้เราทำไมครับตัดรากขดทิ้งไม่ต้องตัดลึกนะครับเอาแค่ นิดนึงให้เขาเอาตรงขดออกไป และอันสุดท้ายที่ผมใช้น้ำขี้เถ้าแล้วสุดท้ายสุด ก็คือการใช้ขี้เถ้าโรยรอบบริเวณต้นอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้มันจริงๆมันเหมือนเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งเลยนะครับเนี่ยจะบอกไว้เลยนะครับ ซึ่งผมใช้ได้จริงนะครับ แค่นี้เองครับประมาณหนึ่งกำมือโอเคเสร็จเรียบร้อย จบ นะครับการปลูกทุเรียนในแบบของผมนะครับ เป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยถูกไหมครับ ถ้าเอาไปทำตามนะครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ยโอกาสรอดยังไงก็เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ต้องดูพื้นที่บริเวณที่ท่านผู้ชมปลูกด้วยนะครับว่า พื้นที่ดินของท่านผู้ชมเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ ทุเรียนก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าเราปลูกถูกวิธีแล้วเราเอาใส่เอ่อเอาใจใส่เขาดูแลเขาหน่อยนะครับเขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อาจจะหาเทคนิคหรือสูตรวิธีต่างๆเอามาช่วยเพิ่มเติมเสริมแบบผมก็ได้นะครับทีนี้ที่ผมบอกว่าทุเรียนของผมไม่มีการตายเลยสักต้นหนึ่งสามสิบต้นเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับเดี๋ยวแผนตั้งแต่ทางนู้นเลยนะครับเห็นไหมครับ ทุเรียนอายุหนึ่งเดือนนะครับ ทุกต้นยังไม่มีการตายเลยเห็นไหมครับหนึ่งเดือนแล้วตอนนี้แตกยอดหมดแล้วนะครับ แผนไปเลยครับ ไล่ไปจนถึงนู่นเลยนะครับ แล้วก็มีโซนหลังบ้านอีก นะครับโอเค นี่ก็คือเทคนิคนะครับในการปลูกทุเรียนในแบบของผมนะครับที่ บอกว่าปลูกทุเรียนแบบผมเนี่ยยังไงก็รอด เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันผมบอกคิดว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะไม่กล้าบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพื้นที่หรือดินในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับผมขอ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้สำหรับดินในแต่ละพื้นที่ด้วยแต่ถ้าเกิดปลูกตามนี้ ยังไงก็รอด ยังไงก็รอดขอแค่ให้น้ำไม่ขังเวลาเรารดน้ำหรือฝนตกหนักๆน้ำไม่ขังที่โคนต้นทุเรียนเท่านั้นเองยังไงก็รอด นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ กับเทคนิคหรือวิธีการปลูกทุเรียนในแบบของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้า จะมีอะไรหรือคลิปอะไรใหม่ๆมาก็สามารถรอติดตามรับชมได้นะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ